เคยได้ยินเรื่องหมู่บ้านบางระจันป่าวะเขายังไม่ยอมแพ้เลยฮะแล้วเราเป็นใครเราเป็นยูทูบเบอร์20,000 sub เราลงเรือมา10 ครั้งเรายังไม่เคยได้ปลาชะโดตัวโบโบ้เลย
ขนกูลุกหมดแล้วเนี่ย
เอ้า <laughs> ขอวันนี้ได้ไหมวันนี้กูต้องมาแล้ววะกูขอวันเดียวเนี่ยกูขอแล้วกูขอกูไหว้เลยกูไหว้จริงๆวันนี้ทุกอย่างดีหมดบรรยากาศสภาพน้ำความแรงของน้ำความเร็วลม
แตก
ได้แน่นอนวันนี้ดูโอ้โห น้ำไม่ค่อยไหลด้วยวันนี้กะว่าจะวางแผนก็คือเราจะเปิดเครื่องดันไปนู่นสุดนู่นเลยพอถึงประตูน้ำเราก็ทำการปล่อยไหลไปเรื่อยๆปล่อยไหลแล้วใช้มอเตอร์ไกด์คุมแล้วก็ไป จนสุดนู่นฝั่งนู้นมันจะมีประตูน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาพอไปถึงตรงนู้นเราก็เปิดเครื่องกลับถือว่าเป็นการจบภารกิจคนอื่นเขายังได้กันเลยเขาได้กันโอ้โหฮึมห้ำฮึมห้ำกูไม่เคยได้เลย
เราได้หอมแฮมหอมแฮม
<laughs> เราได้กันห้อมแฮมห้อมแฮมเดี๋ยว รอกดว่าประกอบเรือกันไม่ได้ช่วยนะรอประกอบเสร็จปะไฮปะไฮ พร้อมแล้วฝนก็จะตกไอเวนเจ๋วจริงๆเลย ตอนนี้เราก็มาถึง ประตูน้ำบางบัวทองแล้วจุดสตาร์ทเยี่ยเหมือนความฝันนะเพื่อน ได้แต่มองริมฝั่งเมื่อก่อนอันนี้เราได้มาลงเรือครั้งแรกแล้วเป็นไง
มาแล้ว
ฟื้นฟิล์มหรืออะไรหรือเครื่องมันร้อน
ร้อนอยู่โดนเครื่องเมื่อกี้ ร้อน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 
อุ้ยหมายโคตรสวยอ่ะน้ำก็ดีน้ำไม่แรงทุกอย่างดีหมดเลยอ่ะวันนี้เลยกันวันนี้เตรียมมา3แบบนะหางเดียวพิมพ์เจอรี่หางคู่ก็จะเป็นเหยื่อเจ็ตนะแล้วก็นี่อันนี้ที่เด็ดตีแบบโล่งๆจะเป็นหนอนยางใบพัดซิ่งอันนี้3ตัวเดี๋ยวสลับเล่นแล้วแต่หมายนะแต่ว่าสวยจ้านไปแต่ร้อนมากเลยเฮียในเวลาออกเดินทาง เราพร้อมแล้ว <sighs> เหมือนความฝันเลยว่ะ ก็ไปดี <laughs> ก็ไปดีเข้าได้ก็ไปดีใช่เหรอเข้าได้เหรอ มันมีไม้อยู่ใต้นั้นเปล่าอ๋อข้างในเนี่ยมันมีซุ้มอยู่เยอะน้ำก็นิ่งน่าจะมีอยู่เดี๋ยวว้าไป เอาเครื่องออกเลยได้สัตว์ <laughs> ว้าว อุ้ย
โถ่ไอ้เหี้ย
โอ้โหตีน้ำดังเกินใส่เนววะเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ติดเลยอารมณ์เสียแต่เช้าเลยเหี้ย ติดปัญญาอ่อนไอ้
เอาเดี๋ยว อาจจะไม่ใช่ตรงนี้ที่เราจะได้เดี๋ยวไปข้างหน้าดู ไปเรื่อยๆ ต้องย้ำหน่อย ความฝันไหมมีแบบ <laughs> วิ่งมาตุ้ม
เออ ไอ้เหี้ย
<laughs> ความฝัน กูหาอยู่เนี่ยกูกำลังล่าความฝันอยู่
จะสำเร็จหรือเปล่าก็อีว่างอย่างนึง
วิ่งมาตุ้มเนี่ย เอาเรียบร้อยเลย
ความฝันเราต้องสำเร็จ ถ้าไม่มีตัวมันจะแดกโดยไม่รู้ตัว แต่ต้องตื้อหน่อยนะ ไม่รู้แม่งมีหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เราพยายามไม่ถูกจุด แบบนี้ทำอะไรก็ไม่รวย
กูกลับมาแล้วไอ้เหี้ยมึงทำให้กูเป็นแบบนี้
เฮ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ย
กูแค้นไอ้เหี้ย
กูคับแค้นคับใจมาเป็นเวลาเกือบปี เพราะหมายที่นี่หมายเดียว วันนี้แหละชะตามึงขาดแน่
แกไม่รอดแน่
ไอ้ชะโดบอกเลยมึงชีพแตกแน่วันเนี้ย
พอแล้วครับพอแล้วครับคอจะเคล็ดตาย
เข้าสู่หมาย skipping ซิงทุกหมาย ยกเว้นหมายนี้ เว้นระยะห่างหน่อย เลยเลิศ เลยเลิศ
ลุยครับพี่น้อง
เลยเลิศ
ป่าตรงนี้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อยู่
ใหญ่ใหญ่
อุ้ยขาดไอ้ปาม
ไอ้เหี้ยขาดอะไรวะ
โดนฟันเปล่า
อุ้ยนั่นจะเกี่ยวอ่ะเพื่อนโอ้ยใหญ่ กูเบรกเอาไม่อยู่เลยเพื่อน
เบรกไหลเลยอะ
คึกเลยสัส โอ้ย
พระเจ้า เอาแล้วขาดช็อกเหรอ
ไม่ได้โดนฟันอ่ะแม่งไปพันกับกิ่งไม้อ่ะ เบรกเอาไม่อยู่เลย โอ้ย กัดไม่แรงแต่ใหญ่แน่เลยโอ้ ไอโบเลยเหี้ยเบรกไม่อยู่เลยสัส กูเบรกโคตรตึงอ่ะเอามึงดูหนาไม่หนาลองดึงดิโอ้ยแม่งวิ่งไม่หยุดเลยเพื่อน กูขาดอีกแล้ว ไอ้เหี้ย ไม่ได้รูดด้วยไอ้สัส
โอกาสทอง
ทีเดียวเลยอ่ะทีเดียวอยู่เลยสัสเอ้ย
เออ กูตีไปไม่แดกเฮีย แสดงว่ายังไม่เข้าจุดมัน
คนละจุด ไอ้เหี้ยพาด พรุ่งนี้กี่โมง ว้าโอกาสแก้มือ มาถึงแล้วมันจะหมานป่าวะซาบันกับเจอรี่ มิกกันเสียดายว่า กูจะทิ้งห่างไอ้บ้าแล้ว <laughs> บ้าบอกเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
กูจะลองโอ้โหเหี้ยนี่โคตรซิ่งอ่ะกูมาแล้ว กูมาแล้วซุ้มแม่งซุ้มปัชโดเลย ไม่ใช่ซุ้มแบบนั้น <laughs> ซุ้มแบบซุ้มชะโดเลยเหี้ย โอ้ยกูเล็งไว้พอดีเลย ไม่แดกหรอก กูจัดเป็นหนึ่งแผลแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะ นี่อะไรวะเนี่ย
ระแวงหมดแล้วเนี่ย
เออ
กัดเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรตุบๆกูวัดนะ
กูวัด
กูวัดก่อนเลยวัดไว้ก่อนกูมองไม่เห็นนะกูวัดไว้ก่อนแบบ อุ้ยแต่โจร เพื่อนมีโอกาสป่าวะเนี่ยที่เราจะได้ไอ้โบ มันมาถึงแล้วใช่ไหม เวลาเนี้ยแหละ มันมีตัว ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเดี๋ยวทีเด็ดเลยข้างหน้าเนี่ย เช็คเบรกกันนะ เอาให้หนึบอ่ะ <laughs> ค่อยคลาย แต่ไม่เป็นกูว่ากูแน่นอยู่นะ แต่ไม่ได้แน่นแบบปิดสุดอ่ะ แต่ก็แน่นอยู่อ่ะไอ้เหี้ยก็ไม่คิดว่าแรงมันขนาดนั้นไงถึงเวลาแล้ว เอ็นเกม ว่ามีไหม <laughs> ว่ามีไหมในรูนั่นนะต้องเงียบๆเลยนะอย่าตีตกต่างนะไอ้สัตว์อย่าตีตกต่างนะ เหมือนจะเงียบกริบ ไปกันได้บรรยากาศดีจัดเลยอะ เฮ้เซ็งไว้อะไปตรงนี้ก็น่าลุ้นนะเมื่อก่อนมันเคยเป็นผักบุ้งเยอะมากตอนนี้เขาลอกแล้ว น่ามีโอกาสเยอะ
ฝนมาแล้วบ้างเนาะ โดยแค่ปีนมันก็อยู่ประมาณนี้พี่ไอหมายเบ็ดที่เขานั่นเจ้านั่น
อืม ที่ตรงกูโคตรน่ามีอ่ะ หาย ไปดีกว่าปาร์ตี้กูไปเลย น่ามีจริงนะ เงียบๆนิ่งๆเนี่ยโอ้ย แต่มันก็ไม่มี ไปกันต่อ อันนี้ก็เด็ดนะ ไม่กิน กัดขาดแน่กู ขาดอีกสัตว์ถ้ากัดอีก
เออ น่ากลัวจัดตรงนี้เยอะ
ต้องปั่นเร็วๆให้มันวิ่งออกมาเฮีย โอ้ยก็สวยอะ แต่ไม่กินนะ
ใจเย็นๆ
เจตพยาทานพัดตายแล้วเฮียตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละมันต้องแดกกู มานี่ด้วย ตายต้องได้เนี่ยมันตีได้ปะล่ะ มีฝีมือเปล่า
เดี๋ยวลองดู
<laughs> ได้แล้ว ต้องคนมีฝีมือเท่านั้นถึงจะตีได้
ไอ้ฝีมือได้อยู่แต่ถ้ามันแดกแล้วเอาออกไง
<laughs> เออนั่นดิ อยากรู้เหมือนกัน ตอนตีไม่ยากยากตอนเอาออก เฮีย บัส
โอ้เรื่อง
เฮียเขาออกมาด่าเลยสัตว์
ใครเป็นคนทำ
ค่อยๆต้องค่อยๆ แบบนี้ เอาเลย เฮ้ย เด็ดแม่ม
ของที่อะไรกันขึ้นมือถือ
วิ โคตรได้ โคตรได้
อย่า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 
โคตรได้ตรงนี้โคตรได้ เสี่ยงหน่อยแต่เอาอยู่มั้ง เราก็ไม่ขี้นะก็บอกเลย <laughs> เราไม่ธรรมดาเราก็ไม่ขี้นะก็บอกก่อน เดี๋ยว อุ้ยบ้าสวยวะ แต่กูสวยกว่าเลยนะ
อืม
<laughs> เว้ย เดี๋ยวมันกิน
ใจต้องนิ่ง
ใจต้องนิ่ง เดี๋ยวมันกิน อะไร
ทะลุทะลวง
ทะลวงแต่มันไม่เสียงดังเว้ย
<laughs>
ทะลวง
มึงออกมาไอ้สัตว์ เชี่ยกูปั่นจนปวดมือแล้วอะ
อะไรวะแค่นี้ปวดมือ ปั่นแบบใส่แรงไงสัส
ออกแรงตี ว้าวชิชานะเวลามึงตีมึงก็ตีมึงกอเบาๆอย่างนี้เหรอ เวลามึงกอกลับอะ
มึงปั่นไง
เออ
โอ้ค่อยๆกอไปเฮียมึงปั่นอะแต่ action มึงออกดีกว่านะของกู action เบามากเลย แต่กูเรื่อยๆว่ะ <laughs> ของมึงสะใจเหรอสัตว์เนี่ยแม่งจับน้ำปับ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 ไอ้สัตว์ของมึงอะ นี่จังหวะนี้ซึมแล้วนะ
เออกูอยู่อย่างนี้แล้ว จูจูช่อนจะโดช่อนจะโดช่อนจะโด
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ทำอะไรกูไม่ได้หรอกแค่นี้ฝนแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ฝนแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้การแล้วไอ้สัตว์
บรรยากาศ
หลบไหนเพื่อนหลบไหนวะนี่มันมีที่หลบไหมเนี่ยไม่มีเวแล้วไงเพื่อนไงอะ
เฮ้ยมึงอย่าลืมดิ
อะไรเรามีร่ม ฉลาดนี่หว่าฉลาดนี่หว่าเรา นี่แหละ นั่นแหละ
เฮลเกตสตูดิโอ
เขาบอกว่าหลังฝนตกแดกดีหรือเปล่า
ใครแม่งพูดวะ
ใครมันพูดวะกินข้าวเดี๋ยว
เออ ไอห่า
บรรยากาศก็ดีกินข้าวมาดีกว่า
กินข้าวก็ดีกว่าพี่น้อง
แต่ถ้าแรงก็เละเหมือนกันนะ
เละ
แรงนี่เละเลยนะ แฉะเลยนะ
ใช่ดิ
ต้องรีบกินข้าวก่อนอ่ะโอ้โหดูดิ
ว่าเราต้องลงมานิดนึงว่ะ
ลงมา
เอ้ยกำลังดี กำลังดีกำลังดี
แหมโคตรอยู่ในบรรยากาศแล้วก็เปี้ยง
โอ้
กินข้าวก่อนทุกคน
กินข้าวครับพี่น้อง
ตำราหายโบ้อะ
นี่ เพิ่มพลังกายและใจด้วยอาหารเสริมคานิวัล ไม่ใช่เลยนะตอนนี้เราไม่แห้วหรอกเพื่อน
เขาบอกปลาหลุดตัวแรกไอ้แห้วแน่นอน
เรามาช่วงท้าย
ถ้าเมื่อกี้มันไม่ได้กัดกูกัดมึงกูว่าน่าจะอยู่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ทำเป็นเล่นใช่
ไม่เอากูไม่พูด เมื่อกี้กูตีไปทั้งสองไม้ไม่แดกเลยมึงลงมาทีเดียวแดกเลยเฮีย
ถ้าสุดนู่นไม่มีก็คือกลับแล้ว อ๋อ อย่าฝืน
ไม่ฝืน
A few moments later.
มันถึงเวลาแล้ว
ที่กูจะต้องเอาจริง
เปลี่ยนแกนปฏิกรณ์อ้างก่อนอีกอันเดียวนะ
เว้ย
เหี้ยเกือบหล่นน้ำคุยได้เวลาออกเดินทางได้ แต่ว่าขอสักไม้ เผื่อมันฟุก ไปกันเถอะ มีดีวะ แล้วมาอยู่คลองนี้ได้ไงวะหลายตัวเลยนะ
อืม
แต่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปี้นะ
เออ มันเป็นชะโดแบบใดวะเฮีย
เราพร้อมแล้ว ลุยก็ได้
Here we go
เนี่ยเรามาถึงคลองเล็กแล้วครับเป็นคลองสาขาย่อย ที่ผมคาดว่ามันน่าจะมีปลาชะโดอาศัยอยู่ซึ่งเพราะว่ามันมีซุ้มหลายซุ้ม น้ำนิ่งด้วยแล้วก็มีซุ้มเยอะด้วยแต่ว่าซุ้ม ดอยๆอ่ะทุกคนเข้าใจไหมซุ้มดอยๆอ่ะ ซุ้มดอยอ่ะ ซุ้มกากอ่ะนั่นแหละ เอาให้ขี้แตกโก
ขอให้เป็นวันที่ดี
บ้าไอ้เหี้ยมันแดก หมายกูยังดี หลอกกูเล่นแน่ๆ เตียว เตียว เงียบกริบ เตียว เงียบกริบ เห็นปลาช่อนกูยังไม่เห็นเลยเนี่ย มันนานต้องมีปลาช่อนกัดนะ <laughs> มาคลองนี้ไม่เคยโดนกัดเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
กัด ชอบ แหมกัดกูเฉย กัดกูเฉยเลย
ช้ำใจจากคลองเล็ก เราไปช้ำใจที่คลองใหญ่กันดีกว่า <laughs> จะมีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยวันนี้เนี่ยฮะจะได้ไหม มันนานเกินแล้วเนี่ยไม่แน่นะเพื่อน ไม่แน่เราก็แห้ว <laughs> มันเป็นปกติที่คลิปนี้จะแห้ว ไม่น่าขาดเลยฮะอยู่ไหนกันหมดวะเหี้ยอยู่ใต้ผักกันแน่เลย ผักบุ้งอ่ะ <laughs> หรูๆไม่อยู่สักอยู่ลำบากดึนดึนดึน ดึนดึนดึน หรูๆไม่อยู่สักอยู่ลำบาก ไป เข้าสู่หมายเด็ด ที่ไม่ว่าใครก็เคยโดนกัด แต่ไม่เคยได้ตัว ปลามันมีประสบการณ์ตรงเนี้ยปลาแม่งรู้มากไอ้เหี้ย ปลาเก่งจัดอุ้ย ปลาอะไรไม่รู้เป็นเจ็ดๆอ่ะสวยดิตัวเบลอเลย หน้าสปิวจัดไอ้เหี้ย ห้าห้า ครับผม ห้าห้า ห้าห้า
ตีเปล่า มาตกกับพี่ดิลงมา
ลงมาลงมา
ลงมาลงมา เดี๋ยวพี่จอดเรือรอ <laughs> นี่แหละ ที่อัปมงคล
คือเหี้ยแล้วเอาไปมงคล <laughs> ไม่ พี่กู แต่ลองคิดดีๆมันก็มีความสุขเหมือนกันนะ ลองคิดในแง่ดีอะเพื่อนมันก็สบายดีอะ ชิลๆเรื่อยๆนะอย่าไปอะไรอย่าไปเค้นมันมากไอ้เหี้ยเราไปคิดเยอะไงเหี้ยต้องเอาให้ได้เอาให้ได้ แต่มันก็นานเกินไปแล้ว <laughs> แต่มันก็นานเกินไปแล้วไงไม่ได้คิดเยอะหรอกแต่มันนานเกินไปแล้ว น่าตีจัดเลยอะ ยี่บัสเปิดแล้วยี่บัสเปิดแล้ว เฮ้ยบัส เฮ้ยนี่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วกูไปแล้วเฮีย ตัวเบลอเลยไม่รู้ กูยาวอ่ะไม่ใช่โดก็ช่อนนะเพื่อนมันวิ่งออกมาเลยเฮียสยองเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวไปช่อนตัวใหญ่มากเลยนะเห็นปะเห็นตัวปะ
เห็นเป็นคลื่นเลย
กูเห็นตัว <laughs> กูเห็นตัว แต่มันสีเหมือนปลาช่อนอะแต่ตัวใหญ่นะยี่น่ากลัวมากเลยเมื่อกี้ น่ากลัวจัดแต่กูเห็นตัวเลย
กูแค้นตุ้ม กูว่าแล้ว
เฮ้ย
นั่น
มาเร็วมาเร็วมาเร็วอะไรอะไรอะไร
กูว่าแล้ว
อะไร เราก็ใกล้เกินไปแล้วอะไรอะปลาช่อนเหรอ
ไม่รู้
อะไรอะ ยี่โคตรใกล้เลยตีหลังเรานะ
กูไม่รู้
อะไรวะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮียตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
พุทโธดังตุ้มสังฆังดังตุ้ม ธัมมังดังตุ้ม พุทโธดังตุ้มธัมมังดังตุ้มสังฆังดังตุ้ม นะโมพุทธายะตุ้ม คาถาเรียกจะโด จำไว้นะครับท่านผู้ชม คาถาเรียกชโดฉบับพวกผมนะพุทธังดังตุ้มนะครับ ธัมมังดังตุ้ม สังฆังดังตุ้มนะโมตัสสะ อะไรวะเมื่อกี้เลยนะนะโมพุทธายะดังอะไรวะ ที่อะไรวะ
ไม่มีทำมังดังอยู่วะ
ไม่มีอะ ตอนนี้ไม่มีตัวเหี้ยอะไรขยับเลยอะ เย้ เรามาไกล ได้เท่านี้จริงๆเหรอ
ก็ตอนนี้เรามาถึงประตูน้ำบางบัวทองแล้วจะออกเจ้าพระยาแล้ว ก็บ้าสนใจชะโดเจ้าพระยาเปล่า
ไม่ไป ดูน้ำข้างนอกดิ
ไม่เอาเหรอ
ดูน้ำข้างนอกดิเพื่อน
กูเห็นอยู่ มันทำอะไรเรือเราไม่ได้หรอกแต่ตอนนี้ไม่ไปแล้ว ตอนนี้ไม่ไปแล้ว เฮ้ยแรงเกินไอ้เหี้ย มอเตอร์ไกลยกเลยสัตว์ไอ้บาสชิบหายแล้วเราจะออกเจ้าพระยาจริง อาร์ต เพื่อนเปิดเร็ว เปิดเร็ว เปิดเร็วไอ้เหี้ยมันไปไม่ได้ เดี๋ยว วิกฤต วิกฤตแล้ว วิกฤตแล้ว วิกฤตแล้วเรือเรากำลังจะออกเจ้าพระยา ไม่อยากความ ไป เฮ้ย โอ้ shit โอ้ shit โอ้ ก็ตอนนี้ กลับถึงฝั่งเรียบร้อยแล้ว หมดสภาพ
กูเกิดไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วไอ้สัส
ไอ้บ้ามันทำเกือบทำเรือล่มไอ้เหี้ย
ถ้าใครไม่รู้ก็ มีได้ถ่ายปะ
ไม่ได้ถ่ายดิถ่ายได้ไง
โอ้จบเลยคิดแล้วว่าเหมือนเคยนั่งเรือข้ามฟากท่าน้ำนนท์อะเวลากลับเรือใช่ไหม
เออ เออ
ต้องตีวงแล้วก็หมุนใช่ไหม
เออต้องเอาข้างเข้า
กูไม่ธรรมดาด้วยเฮียมึงดูน้ำดิไหลแรงขนาดเนี้ยใช่ไหมเกือบหงาย
<laughs> หน้าพุ่งมาแล้วอ่ะ
กูเกือบไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปคลิปหน้าเจอกัน คลิปนี้โม้ไว้ซะเยอะเลยแห้งซะ <laughs> แห้งเค้กเลย